สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูพัชนี เกลาเกลี้ยง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่2/3ค่ะนำเสนอสื่อการเรียนรู้วงล้อพลังบวกค่ะ วัตถุประสงค์นะคะในการจัดทำสื่อ เพื่อให้นักเรียนมีความสนใจในการบวก3จำนวนค่ะ โดยสุ่มหาตัวเลข ด้วยตนเองนะคะ สื่อมีความสัมพันธ์กับเนื้อหาในบทเรียน เกี่ยวกับการบวก3จำนวน สามารถบูรณาการเข้ากับวิชาอื่นๆได้ค่ะ วิธีการใช้สื่อนะคะ ตามหน่วยการเรียนรู้ นักเรียนเรียนรู้เรื่องการบวก3จำนวนค่ะ นักเรียนจะหมุนวงล้อพลังบวก3ครั้ง หมุนครั้งที่3นะคะ ได้เลข10ค่ะ ใส่ เลขลงไปนะคะ เป็นจำนวนบวกกันนะคะจำนวน3ครั้งค่ะ จากนั้นบวกกัน6บวก2เท่ากับ8บวกอีกบวก0เป็น8ค่ะ จากนั้นบวกหลัก10ค่ะ1บวก1บวก1บวก1เท่ากับ2บวกอีก1เป็น3ค่ะ เราก็จะได้คำตอบการบวกจำนวน3ครั้งเท่ากับ38นั่นเองค่ะ นักเรียนมีความกระตือรือร้นอยากหมุนวงล้อสื่อการสอน สุ่มหาตัวเลขการบวก กล้าที่จะแสดงออก แล้วก็ออกมาตอบคำถามหน้าชั้นเรียน สามารถเข้าใจในการบวก3จำนวนที่ไม่เกิน100ได้ค่ะ ครูนำเทคนิคเทคโนโลยีโดยการใช้โปรแกรม Word Wall วงล้อสุ่มตัวเลขเพื่อ หาความน่าสนใจในการจัดกิจกรรมการสอน และกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความรู้อยากเรียนรู้ค่ะ ก็จะออกมาเป็นเลขที่7นะคะ เลขที่7นักเรียนคนไหนที่เลขที่7ก็ออกมานำเสนอค่ะ ขอบคุณค่ะ